สวัสดีครับ วันนี้ผมพ่อบ้านบ้าเกมนะครับ ผมจะพามาพบกับ เกมสนุกมากๆเลยเกมหนึ่ง ซึ่งเกมนี้ก็ไม่เก่ามากครับ ประมาณ ห้าหก ปีนี่แหละครับ มันเป็นเกมที่ผมเล่นแล้ว ติดหนึบหนับมากครับ เล่นทุกวันครับ สมัยก่อนก็เลิกงานเล่นเลิกงานเล่นทุกวันครับ นั่นก็คือเกม Plant vs Zombies นั่นเองครับ ซึ่งเกมนี้เราจะรับบทบาทเหมือนเป็นคนสวนมั้งครับ สักอย่างหนึ่งเราต้องคอยปลูกพืช ปลูกต้นไม้เพื่อกันซอมบี้ที่เขาจะเข้ามาบ้านเราครับ ซึ่งเริ่มเกมมันเนี่ย มันก็จะเป็นติวเตอร์แบบนี้ครับ เขาก็จะสอนเราเล่น แล้วก็จะวาง สิ่งแรกเลยที่เรามีนี่คือ Pea Shooter ครับ เจ้าปืนถั่วน้อยของเรา แล้วเราต้องคอยเก็บแสงอาทิตย์ครับ เพราะแสงอาทิตย์เนี่ย จะนำไปใช้ในการปลูกไม้ของเรา นี่ครับ ใต้ต้นไม้เนี่ย ใต้การ์ดต้นไม้จะมีบอกอยู่ครับว่าต้นไม้ต้นนี้ ใช้แสงอาทิตย์เท่าไหร่ สำหรับเจ้าถั่วเนี่ยมันก็ใช้ร้อยหนึ่ง แล้วก็คอยเก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บแสงอาทิตย์อันนึงเนี่ยก็จะได้ พลังแสงอาทิตย์มา ยี่สิบห้า ครับ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บจนครบร้อย เราก็จะวางปืนถั่วได้อีกอันนึงครับ เช่นนี้ครับ ซึ่งการจะวางปืนถั่วเนี่ยวางรัวๆไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะมีเนี่ยครับรีการ มันก็จะรีชาร์จกลับไปจนมันกลับกลายเป็นสีปกตินี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าเรามีแสงอาทิตย์เพียงพอเราก็สามารถวางได้ครับ แล้วก็เจ้าเกมนี้ก็จะมีซอมบี้บุกเข้ามาตีเราครับ บุกเข้ามาบุกบ้านเรา มันก็จะมีเวฟบอกอยู่ว่า มันจะวิ่งมาเมื่อไหร่ จะหมดเมื่อไหร่ จะมี เดี๋ยวมันจะมีบล็อกสำคัญบอกครับว่าช่วงไหนช่วงไหนช่วงไหนจะมีซอมบี้โหดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วนี่ครับเราก็ผ่านติวเตอร์ฉากแรกไปเราก็จะได้ sunflower ครับ ซึ่งเจ้าดอกทานตะวันเนี่ยครับ มันจะ generate แสงอาทิตย์ให้เราเก็บได้ โดยที่เราไม่ต้องรอแสงอาทิตย์ร่วงลงมาเองครับ ก็สามารถ เร่งการเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ของเราได้เร็วขึ้นครับ นี่ครับเขาก็จะสอนเราแล้วว่าให้เราวางแสงอาทิตย์เอ้ยวาง ดอกทานตะวัน นี่ครับ แล้วก็เก็บเก็บนี่ฮะสังเกตว่าครบ ห้าสิบ แล้วแต่ว่า cooldown ยังไม่ถึงมันก็ยังวางไม่ได้ ตรงนี้ก็ให้คำนวณกันไว้นิดนึงด้วยครับ ไม่ใช่ว่าเก็บตังค์แล้วจะมาปั๊มรัวๆได้ นี่ฮะ เราก็เก็บแสงอาทิตย์ไปเรื่อยๆ เขาก็จะให้เวลาเรานิดนึงฮะ พอเนี่ยเวฟมันขึ้นมาเนี่ย ก็หมายถึงว่าซอมบี้จะเริ่มบุกบ้านเราละ เหมือนกับว่ามีเวลาให้เราตั้งตัวพักหนึ่งครับ นิดนึง ทีนี้เราก็ นี่แหละครับการวางแผนของเราละ เราจะวางแผน เราจะวางต้นไม้ยังไง เราจะวางปืนถั่วของเรายังไง เราจะวางต้นทานตะวันของเรายังไง เพื่อรับมือกับซอมบี้ที่จะบุกเข้าบ้านเราเนี่ยแหละครับ มันก็สนุกดีนะฮะ เป็นเกมวางแผนที่น่ารักน่ารักแคชชวลง่ายๆ เล่นเพลินๆขำๆ ไม่รู้ครับเล่นแล้วมันติดนะครับ นี่ฮะเวลาเรายิงซอมบี้ก็เหมือนจะเป็นบอกเลือดซอมบี้ไกลๆครับว่า แขนหลุดหัวหลุดเนี่ยอ่าโอเคมันใกล้ตายแล้ว ใกล้ดับแล้ว เราก็จะ พอคำนวณได้ครับว่าเวลามันซ้อนกันมาเนี่ย เราจะยิงมันตายเมื่อไหร่ เนี่ยนะสังเกตถ้าปืนถั่วมันเห็นซอมบี้เดินเข้ามามันจะยิงตั้งแต่ ต้นทางเลย แต่มันก็จะมีระยะเวลาของกระสุนในการเดินทาง เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าซอมบี้มันเดินเข้ามาตั้งแต่แรกเนี่ย เราใช้การยิงประมาณสองล็อก ผมใช้ตรงนี้สังเกตนะ มันจะยิงประมาณสองล็อก ซอมบี้ก็จะตายสำหรับซอมบี้กระจอกตัวนี้นะครับ ตัวแรกเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่ามันซ้อนกันมาสองตัวเนี่ย ปืนแถวปืนถั่วอันเดียวเนี่ย อาจจะไม่ทัน ก็แนะนำให้วางซ้อนๆกันไปอย่างเงี้ยครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ เทคนิคเริ่มต้น เล่นกันไปสักพักก็จับทางได้เองแล้วครับ นี่ครับ เราก็วางเวฟสุดท้ายมาแล้ว เราก็วางจบ ผ่านติวเตอร์ฉากนี้เราก็จะได้เชอร์รี่ระเบิดครับ Cherry bomb นี่ครับ เราจะเห็นว่ามีซอมบี้หน้าตาแปลกๆมาแล้ว Conehead ตอนนี้ไม่มีติวเตอร์แล้วครับ เราก็ต้อง อาศัยการหัดเล่นเอา ก็ต้องซ้อมมือไปเรื่อยๆฮะ ผมเล่นมาตั้งนานเล่นอยู่เป็นปียังไม่เก่งเลยครับ นี่นะฮะพ้นช่วงตั้งตัวละ ซอมบี้ก็จะเริ่มเดินทางมาหาเราแล้วครับ นี่นะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปในแมปที่แล้ว ว่าซอมบี้ ถ้าเกิดว่าปืนถั่วมันเห็นซอมบี้เนี่ย มันจะยิงซอมบี้ มันก็ใช้ระยะทางประมาณสองล็อก ซึ่งเราก็จะสามารถค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆวางได้ครับ เราปล่อยให้มันเดินล้ำมาหน่อยหนึ่งได้ไม่เป็นไรหรอก แต่ทีนี้ปัญหาของแมปเนี้ยมันก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งคือ ไอ้เจ้าซอมบี้ที่มีกรวยจราจรอยู่บนหัวเนี่ยแหละครับ มันจะอึดถึกกว่าปกติ เพราะฉะนั้นปืนถั่วอันเดียวเนี่ย เอาไม่อยู่ในสองล็อกแน่นอนครับ เราก็ต้องหาทางวางเพิ่ม ตอนนี้ผมก็จะใช้วิธีว่า กักตังรอไว้ก่อนครับ กักตังรอไว้ร้อยหนึ่ง ซึ่งถ้าเราเห็นเจ้าซอมบี้มีโคนโผล่มาในเลนไหนเราก็วางไปในเลนนั้นครับ ทำให้สองตัวเนี่ยช่วยกันยิง มันก็จะตายเร็วขึ้นครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราวางโดโดไปเลยตัวเดียว โดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะออกมาเลนไหนในครั้งแรกเนี่ย แสงอาทิตย์เราก็จะไม่พอครับ แล้วเราก็จะ มีโอกาสถูกซอมบี้ขย้ำต้นไม้เราได้ครับ เท่ากับเราเสี่ยงการป้องกันไประดับหนึ่ง นี่ครับ เราก็ยิงไปเรื่อยๆ สนุกสนาน ค่อยๆไปครับ ตังเหลือก็วางครับ วางไปเลยครับ สนุกสนานเล่นเก็บเพลินๆ คลิกๆเพลินๆไป อ่า ตรงนี้มันก็จะเป็น huge wave ก็คือ wave สุดท้ายนี่แหละครับ มันก็จะมีซอมบี้ตัวโบโบตัวโหดๆมาเป็นโขลงๆใหญ่ๆครับ ซึ่งตรงนี้ประโยชน์ของเจ้าเชอรี่เนี่ย มันก็จะใช้แบบนี้ครับ เมื่อวางลงไปเนี่ยมันจะระเบิดเก้าช่องรอบตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะรอให้ซอมบี้มาใกล้ๆแล้วก็ระเบิดมันซะ มันก็จะมันก็จะ ตายหมดครับ ทีนี้เราก็จะได้ ต้นไม้ใหม่ อันนี้เป็นเม็ดถั่วครับ ไอ้เจ้าเม็ดถั่วเนี่ยจะไว้วางสำหรับวางบล็อกซอมบี้ ไม่ให้มันเดินง่ายนักครับ ให้มันหยุดแทะถั่วก่อน เพื่อเปิดโอกาสให้ปืนถั่วของเรายิงนานขึ้นเอามาละห้าเลนครับ ตอนนี้ก็จะต้องใช้ การวางแผนมากขึ้นนิดนึง จากเมื่อกี้สามเลนเป็นตอนนี้ห้าเลน ก็หมายความว่าซอมบี้มันก็จะมีเลนบุกมากขึ้น เราก็ต้องวางกำลังป้องกันมากขึ้นครับ แต่ถ้าเลนไหนพลาดไม่ต้องกลัวนะฮะ มันจะมีรถตัดหญ้าอยู่ช่วยเราช่วยชีวิตเราครั้งหนึ่ง ซึ่งไอ้เจ้ารถตัดหญ้าเนี่ย มันก็จะกวาดซอมบี้หมดเลนเลย ซึ่งผมว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็ต้องได้เห็นแล้วมันทำงานยังไง เพราะผมต้องโดนทะลวงบ้านแหกแน่นอน นี่ฮะ แล้วก็ ดูกันการวางแผน ว่าเราจะต้อง วางแผนวาง ทานตะวันอย่างไรเพื่อให้เจเนเรตแสงอาทิตย์มาทันกับการสร้างปืนถั่วของเรา แล้วก็การจะมีการกักกักแสงอาทิตย์ไว้เพื่อสำหรับวาง ปืนถั่ว ในเลนที่ ศัตรูกำลังจะมาแบบนี้ฮะ เราก็กันไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าพอปืนถั่วพร้อม แสงอาทิตย์พร้อมปืนถั่วพร้อม วาง เกิดมันมาผิดเลนเราก็เรียบร้อยครับ เช่นนี้ครับ ผมกำลังจะตาย แต่เราก็จะมีการถ่วงเวลาด้วยเจ้าถั่วน้อยครับ เจ้าซอมบี้เนี่ยมันก็จะยืนแทะถั่วอยู่พักหนึ่ง ซึ่งถั่วเนี่ยมันก็จะมีอายุของมันครับ เดี๋ยวพอเปลือกข้างบนมันเริ่มแตกเนี่ย มันก็จะเริ่ม หมดพลังชีวิตไปเรื่อยๆ มันก็ยืนทนได้ไม่นานเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยครับ ถั่วแหกแล้วครับ แต่มันก็ดีฮะช่วยถ่วงเวลาเพื่อให้เจ้าปืนถั่วของเรามัน ทำงานได้ครับ มาแล้ว เจ้าถั่วเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าเป็นของกระจอกแล้วจะไม่ไม่ดีไม่หล่อนะครับ ผมชอบใช้มันมากเลยล่ะ ผมว่ามัน ช่วย หน่วงเวลาให้เราตั้งตัวได้ครับ ซึ่งการตั้งตัวของของเกมนี้ก็คือ วางป้อมให้ครอบคลุมกับ ทางเดินของซอมบี้มากที่สุด ซึ่งถ้าเกิดว่าเราวาง วางปืนวางอะไรต่างๆนานา ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเจอปืนหน้าใหม่ๆครับ เอามาวางการบริหารแสงอาทิตย์ การบริหารการวางให้ตรงเลน นี่แหละครับ มันก็จะทำให้เราผ่านไปได้สะดวกมากขึ้น นี่ฮะ สังเกตได้ว่าผมก็ค่อยๆขยับวางปืนถั่วไปเรื่อยๆ จนตอนนี้มีสองแถวแล้ว อันนี้ Heat Wave แล้วผมก็จะดองแสงอาทิตย์ไว้เพื่อใช้สำหรับ Cherry Bomb ในกรณีที่ เราจะไม่ไหวในเลนใดเลนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมองก่อนแล้วว่าเลนไหนเนี่ยศัตรูมันมาเยอะ แล้วเลนไหนเนี่ยปืนถั่วเราเอาอยู่ ซึ่งตรงนี้มีเจ้าโคนมาแต่มันก็แค่ตัวเดียว จริงๆแล้วไม่ต้อง Cherry Bomb ก็ได้ครับ ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยยังไงก็ผ่านครับ แต่ขี้เกียจครับ ได้ไอเทมครับ มันก็คือพลั่ว ไอ้เจ้าพลั่วเนี่ยมันก็จะเอาไว้สำหรับถอนต้นไม้เราที่เราวางไปเกิดเราวางแล้วเราไม่ชอบ เนี่ยติวเตอร์ก็จะสอนการใช้พลั่ว ครับเคซี่เดฟครับ มึงเคซี่จริงๆครับ นี่นะฮะเขาก็จะมาสอน อย่าไปฟังมันนะฮะ มันพูดไม่รู้เรื่อง ให้อ่านเอาครับ เนี่ยจะสอนการเคลียร์ สวนหลังบ้านเราด้วยการใช้พลั่วครับ นี่ฮะ คลิก แล้วก็ remove ได้ คลิก แล้วก็ remove คลิก แล้วก็ remove อ่า อ่า สำหรับ stage นี้จะเป็นการเล่นโบว์ลิ่งนะครับ ก็จะเป็นการ ผ่าน stage อีกรูปแบบหนึ่ง นี่ฮะ เขาก็จะสอนว่าเราจะใช้ ก้อนถั่ว ขว้างออกไปเหมือนลูกโบว์ลิ่งครับ ซึ่งเจ้าก้อนถั่วเนี่ยมันจะไหลมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆ ทีนี้ก็ให้เราดูครับ เมื่อเรากลิ้งถั่วไปตามเลนเนี่ย มันจะมีการชิ่งเกิดขึ้น เราก็จะปล่อยไปแบบนี้ครับ มันก็จะชิ่งปองเป้ง ซึ่งถ้าศัตรูมาดีๆ จังหวะดีๆเนี่ย มันก็จะชิ่งไปกระแทกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวไหนที่เป็นโคนเนี่ย เราจะต้องกระแทกมันสองครั้งนะครับ กระแทกครั้งแรก เพื่อให้โคนหลุด แล้วต้องกระแทกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันตายเหมือนซอมบี้ปกติ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะรอให้มันเข้าทาง แล้วมันก็ไม่เข้า ไอ้เจ้าถั่วแดงๆเนี่ย เมื่อกลิ้งเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นระเบิดครับ ซึ่งผมก็จะกักไว้ ดองไว้ก่อน ใช้ในกรณีที่ถั่วมา ที่ซอมบี้บุกเข้ามาเยอะๆ อันนี้ทดสอบนะฮะ ให้ดู เล่นเกมนี้จริงๆไม่ ไม่ต้องลนก็ได้ฮะ ถ้าเราใจเย็นๆ ค่อยๆเล่นไปเนี่ย เราก็ เล่นใจเย็นได้ครับ เนี่ยเราก็รอใจเย็นค่อยๆมาครับ เพื่อใช้ประโยชน์จากการชิ่งของถั่ว ให้มากๆหน่อย แต่ดูมันไม่ค่อยมีประโยชน์เลยมันเดินมาน้อยกันเหลือเกิน ไม่ได้ชิ่งเลย เนี่ยนะฮะ มันก็จะชิ่งไปโดนตัวข้างบน เคลียร์หมวกไป วาย เฟียงเร็วไปหน่อย มาเยอะๆอย่างนี้ไม่ ไม่ต้องห่วงนะฮะ เพราะว่าถั่วเรา ชิ่งได้ แล้วก็เคลียร์ครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่สองตัว ก็ปล่อยมันเดินมาก่อนนะ ไม่เป็นไรตั้งไกล รอชุดหลัง เพื่อให้มันชิ่งครับ ปล่อยเร็วไปอีกแล้ว เอานะฮะ จบเกมสักที อู้ อย่างหน้าด้านเลยอีกตัวหนึ่ง ตายซะ นี่ครับ เราก็จะได้ต้นไม้ต้นต่อไป มันคือระเบิดครับ ระเบิดมันฝรั่ง ซึ่งไอ้เจ้าระเบิดเนี่ย เราต้องวางไว้พักหนึ่งราวๆห้าวิมั้งครับ มันถึงจะเริ่มทำงานได้ ไม่ใช่วางปุ๊บระเบิดปั๊บนะฮะ แล้วก็สำหรับฉากนี้เราจะมาเจอ ซอมบี้นักกีฬามันจะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้หนึ่งชิ้นครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ก็สร้างปัญหาพอสมควรครับ เพราะว่า มันจะวิ่งมาอย่างรวดเร็วครับ ก่อนที่มันจะโดด โคมแรกเนี่ย ซึ่งถ้ามันได้โดดข้ามสิ่งกีดขวางแล้วสักชิ้นหนึ่งอ่ะ มันถึงจะวิ่งช้าเป็นปกติสำหรับซอมบี้ครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะมี เทคนิคโง่ๆที่ผมคิดได้นะฮะ ก็คือการวาง โปเตโต้ไมล์หรือวางเจ้าถั่ววอลนัทเนี่ยครับ วางขวางมันไว้ เพื่อให้มันกระโดดข้าม แล้วมันก็จะได้เดินเป็นซอมบี้ปกติ เจ้าปืนถั่วน้อยของเราจะได้ยิงทันครับ ซึ่งถ้ามันมาตอนเราไม่ทันตั้งตัวหรือดองแสงอาทิตย์ไว้เนี่ย ก็จะลำบากครับ แล้วก็ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มานาน มากๆ ห้าหก ปีเป็นอย่างต่ำครับ ก็ จำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ที่เล่นอยู่ในสัญชาตญาณล้วนๆครับ แย่ละ มาสองตัวพร้อมกัน แสงอาทิตย์จะทันไหม ทัน มันมาแล้วครับ มันมาแล้ว แล้วก็มายืนลุ้นกันครับว่าผมจะยิงมันทันไหม นี่ครับมันมาแล้ว ผมจะใช้เทคนิคนี้ เพื่อให้มันโดดข้าม วางซะเลย เนี่ยครับ เจ้าโปเตโต้ไมล์เนี่ยกว่าจะโผล่ขึ้นมามันก็จะกินเวลาอยู่ระยะหนึ่งครับ ซึ่งไม่ใช่วางแล้วมันจะบึ้มได้ทันที พอเราวางไปแล้วเนี่ยครับ พอมันเริ่มมีเสากระดุกกระดิกเนี่ยครับ มันถึงจะเริ่มทำงานได้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้พบกับซอมบี้โชคร้าย เรียบร้อยครับ มันตายแล้วมันคงไม่ตายซ้ำอะเนาะ มันก็คงคงตายอีกทีแล้วกันนะ เรียกไม่ถูก มาแล้วครับ เวฟสุดท้าย มันมาแล้วครับ เราก็ล่อให้มันโดดซะ การที่ผมกักแสงอาทิตย์ไว้เท่านี้ก็เพื่อการนี้แหละครับ ไม่รู้จะกักไว้ทำไมเยอะแยะ แล้วก็ยังมึนไปเก็บอีกจะผ่านฉากอยู่แล้ว แล้วเราก็จะได้ ดอกไม้ตัวใหม่ครับ เจ้านี่จะคล้ายๆกับปืนถั่วแหละครับ เขาจะยิงเมล็ดพืชเหมือนกัน แต่ว่า ศัตรูที่โดนเมล็ดพืชเม็ดนี้เข้าไปเนี่ย มันก็จะแช่แข็งครับ มันก็จะช้าลง เอาละครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการเล่นเท่านี้ไว้ก่อนครับ พบกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ